สวัสดีครับวิภาวดีรถสวยนะครับผมวันนี้เรามีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมาค่ำๆมืดๆนะครับผมตอนนี้เป็นกระบะ Toyota Hilux Vigo สี่ประตูนะครับเป็น Vigo Champ นะครับผมโต double cab เครื่อง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับผมเป็นกระบะตัวเตี้ยนะครับสวยๆซิ่งๆแซ่บๆเลยนะครับตัวนี้ช่วงล่างโคตรดีเลยนะครับบอกเลยตัวนี้ เราเราเรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับเป็นน้ำจิ้มนะครับผม มาชมรอบๆคันก่อนนะครับผมเพิ่งเข้าใหม่นะครับวันนี้นะครับผมมาค่ำๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมเครื่อง วี เอ็น นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะครับผม ตัวนี้สวยๆเลย หน้าหลังเดิมนะครับผมราคานะครับ ส่วนราคานะครับผมติดตามในคลิปเต็มนะครับผมของช่องเรานะครับผมตัวนี้นะครับ สวยๆซิ่งๆเลยนะครับ